หนาวแห้งวิบรรยากาศ หน้าขาวบ่ บ่สดใส
เออมันบ่มันบ่มีบ่ตามมันฆ่าคน
เอาขันหาเข้าไปพุ่นเอาขันหาเข้าไปพุ่น ขันหาเข้าไปทางใน ถอนใส่กันเลยก็ได้ครับ ไปทูบเลยทูบ มึงมึงอยู่ไกลมึง
ดากนั่งเลย ดากบ่นั่งเลยนั่นนะมันเป็นหยังบ่นั่งมันบ่นั่งแล้วเนาะไปทุกมื้อ
เอา
บ่มีดากใครกูสิหงาย
<laughs> ของมาดาม
ของมาดามบ่นั่งแล้วมันไปกินเหล้าดี
มาดาม เออ
มันไปกินเหล้าดีมันก็เคยนั่งบ่เนาะ เจ้าสามเบาหน่อยว่าเที่ยงเด้อพาแว่นไปเผาป่าเพิ่นว่ามื้อนี้
เป็นจะไดแม่
ฮะ
เป็นจะไดไข่
งามอยู่
งามอยู่ติ
มีบอลนั่งแล้วก็มีสอด มีเงินมีทองแน่อยู่
มีเงินมีทองกว่าตานี่
แต่ว่าบ่อยู่บ่อยู่มือ
อืม วางเขาซื้อเดย์เป็นจะได
เอองามสอดดากสอดทางอีก
อืม
ของอีหวานงามสอดทั้งทางทั้งดากอีกเขาว่า
สวยไหมดูหน่อย ไหน
หวานงาม
เออเลิศไหนอยากเบิ่งดากมันไหม เออ เออบอสอดบอสอด
งาม
<laughs>
เหนียวเด้อข้าวเหนียว
งามมันดีงามไปก่อน เออ
ครับผมโอ้ สวยงามมากเลยนี่
<laughs>
เงินทองข่าวน้ำซาเป้าร่วมสมบูรณ์ดี
นี่
โอ้ โหไก่กระตุกบักใหญ่เลยอ่ะมึงดูดิ
อืม <laughs> อืม หืม นี่คนนี้เขาแม่เขา นี่ <laughs> ใส่เขาบอกว่า
ไหนไหนบ่งามบ่
<laughs>
ไหนงาม
ปีนี้พอได้เงิน
โอ้ยมันจะได้เงินจะได้เดี๋ยวมันเสียเงินไหล
อันนี้บ่เห็น อันนี้มีบอลนางแต่ว่าเงินนั่นบ่ค่อย
กันจบขนาดเลยเดี๋ยวนี้
เพิ่น
กำลังปอกอยู่มัวแต่ไปเบิ่งขาไก่เขาอยู่
บอกเบิ่ง
ว่ากันว่างามนะ งาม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 เลยนั่งดีอยู่
เออบ่สอดบ่สอด ขันมันสอดนี่มันสิเป็นจังได
ก็หาเงินคอง
ขันมันสอดนะ
เออ หาเงินหาทองลุ่งเรื่องของแก้วบ่สอดกันบ่เป็นหยัง
เตี้ย
แต่มันหล่มมันเอียง
ขันมันบ่ดีขันมันบ่ดีเดี๋ยวมันสิเป็นจังได
หล่มมันเอียงมันนั่ง
เตี้ย
งามอยู่ของห้อง
นี่
เลี้ยงสอดพอดีมันแตกขางหน่อยหนึง
ของลูกบาศอันนี้แต่สอด
ไปแก้แล้วอยู่นะ
บ่แม่นสอดอยู่ติของลูกบาศกับสอดด้วยนั่นน่ะ
ไข่บ่แม่นไข่จิกสิ
ก็ไข่เจ๊ก
นี่ไข่จิกมันปอกยากก็บ่ได้ต้มเกลือ
อืม
บ่ได้ใช้เกลือใช้น้ำเปล่า
เขาต้มแล้วมาใส่น้ำเปล่า
งามงาม
งามแล้วแหละ
เขาบ่สีคือมีสองไข่อุ๊ยมันสอดอยู่เลยเนาะ
ป้ามาสองไข่นี่ดิ
เออมันสอดมันสอดแสดงว่ามันดีแม่นบ่
เออ
งามอย่างนี้นะ
เออ
เตรียมไว้ไข่หนึ่งอยู่
เหลืองสอดนะ
อืม
หาเงินได้เงิน
โอ้โห
นี่ นี่ เรานั่งอยู่เรานั่งอยู่
แม่
<laughs> ปะ
งาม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 หมดละ